กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคิววันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิววิธีการใช้งานในส่วนของตัวไอเทมใหม่ล่าสุดผมที่แจกมาพร้อมกับภารกิจอีเวนต์ใหม่ประจำซีซั่นนี้ผมกับภารกิจ Score Streak ชิ้นใหม่ Guardian สำหรับภารกิจตัวนี้ใน quest ที่ 2 ถ้าเกิดว่าใครที่ทำ quest เสร็จแล้วผมจะได้ไอเทมที่มีลักษณะหน้าตาที่เป็นเหมือนกับตัวรูปแผ่น disc นี้ผมซึ่งหลายคนที่เป็นผู้เล่นมือใหม่ ก็อาจจะงงว่าไอเทมนี้ผมมันคืออะไรแล้วก็วิธีการใช้งานต้องใช้งานยังไง โดยต้องบอกว่าสำหรับไอเทมชิ้นนี้มันคือ music ประกอบของเพลงนี้นั่นเองนะ โดยปกติผมเสียงเพลงของตัวเกมนี้เนี่ยก็สามารถปรับได้ที่การตั้งค่าเสียงและกราฟิกเลือกมาเป็นตัวเสียง มันก็จะอยู่บริเวณตรงนี้ผมที่เป็นเสียงเพลงปกติมันจะเปิด แต่พี่ลิงอัดคลิปกับผมปกติก็จะปิดไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนเล่นทั่วไปเนี่ยเขาก็จะเปิดไว้ผม เพลงมันก็จะแสดงขึ้นบริเวณที่เราอยู่หน้าล็อบบี้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหน้าล็อบบี้ที่เราเนี่ยเลือกปรับกราฟิกล็อบบี้หลัก หรือล็อบบี้ที่เอาไว้รอชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันนั่นเอง โดยสำหรับวิธีการใช้งานในส่วนของตัวไอเทมเพลงครับผมให้เรากดมาตรง safe house ที่อยู่ทางด้านขวาล่าง กดมาขวาบนนะผมจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นตัวรูปดนตรีอยู่ อันนี้แล้วผมก็คือเสียงเพลงที่เราเนี่ยสามารถการตั้งค่าได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ตั้งค่าเพลงมันจะบังคับให้เป็นตัว Lobby Music ขั้นพื้นฐานผม หรือถ้าเกิดว่าใครที่มีเพลงหรือว่าเคยเก็บมาก่อนหน้านี้ผม มันก็จะรวมมาในส่วนของตัวแคตตาล็อก อย่างเช่นเพลงในซีซั่นนี้ที่เขาแจกให้ผมเป็น 2021 In Deep Water แต่ก็จะมีเพลงอื่นด้วยเหมือนกันในแต่ละปีผม อันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าแต่ละคนว่าทำ quest เก็บมามากขนาดไหนนั่นเองนะต่อวิธีการใช้งาน ปกติหน้าล็อบบี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ setting เอาไว้ผมมันจะเป็นล็อบบี้พื้นฐานแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เพลงไหน หรือชื่นชอบเพลงไหนเป็นพิเศษที่อยากจะฟังบ่อยๆ ให้เรากดมาที่ตรงเพลงนั้น และกดตรงสัญลักษณ์ที่เป็นรูปหัวใจให้มันขึ้นหัวใจ พอเวลาเราอยู่หน้าล็อบบี้ครับผมล็อบบี้มันก็จะเป็นเสียงเพลงที่เราเนี่ยตั้งค่าหัวใจเอาไว้นะ โดยสำหรับการเซตตั้งค่าหัวใจผมเราสามารถที่จะเซตได้ทุกอันเลยผม ก็คือถ้าเกิดว่าใครเซตมากกว่า 1 อัน เพลงมันก็จะทำการสุ่มแล้วก็ random วนเปิดให้กับเพื่อนๆไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าอันไหนไม่ได้เซตก็เหมือนเดิมผมมันจะไปเป็นตัว setting ตัวล็อบบี้มาตรฐานให้กับเพื่อนๆนะ ก็ประมาณนี้ผมในส่วนของวิธีการเซตเพลงของเกม Call of Duty Mobile ในหน้าล็อบบี้จะได้ไม่เบื่อกันนะ